မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ SK Malaysia ကပြော channel မှာပြလက်ချူဆိုလိုက်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီသင်ခန်းစာမှာတော့လုံငန်းခွင်အတွက်အခြေခံကြားစုံမလေးရှားကပြောကိုအအောင်မြန်ွေပြထောက်မှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ channel ကို subscribe မလုပ်ရသေးရင် subscribe လုပ်ထားဖို့တောင်းဆိုပါရစီ UK . UK . UK . เกาเป็นบ้าตุประตูปิดปตุตุปิดประตุปิดปรตูกาเปบ้าบปกาติงกับบูกดทิงกับบปกดทิงกับอย่ดิบาเป็นบ้าบปกดสระกา,าเป็นเด ติงกับส word, บระกาจปดิ่ e. บอลปุกะติงกับสลอไปดิ่บอปุนเดดิเบอลปนบาลุทีไปยาวเดตูตุติงกับตูตุติงงกับตูตุต ouais, ิงกับปดิ่บอปอกบาตูตุสระกาไปกีไปกบาติงกับสระ จะดีม oh ั้าตูตุบติ่งกาบจะดเมั้าเพียบ่าลูส่งรชิมพี่บาทเหบุกคลามปูบุกคลามปูบุกคาลามปูมีพู้หบาบุกคสุรากาพู้หญีพผ้หบาลามปูสุรากามีรู้ตัว มีชมมเช่าปิดกาหลัมปูสุร่ามีผู้มาดูอธิบัยได้นอกพี่รอตูตูหลัมปูตูตูหลัมปูตูตูบหลัมปูม,ปมีไปบามีชองพีพ่ๆมีลุงพีพ่ๆอาลุงกูหลัมปูโล ခသောဘ ारे ဒါရီဒါရီဒါရီဆွေတီဆွေပါနောက်ပြတော့ရဝတ္ထုတကူကူကိုတွန်းပါလို့ပြောချင်လို့ရှိရင်တူလာတူလာတူလာလို့ ย้อนไบาเรมาโซมาโซมาโซเทวินบาเทวินดีเกลืวเกลือวเกลืวเปินเทวบามาโซ มาสุมาสุเทบาเทดีมาสุสุริศกลงกูอเทเทเรอเทเตย์วนเรนักศึกษมาต้องรู้ยาบเรอังกัดกัลวะอังกัดกัลวะ อังกัดกะลัวเปลีบบ่ยนเท่าวะเปลี่ยนเท่าทีบาวาบาวาบาวาแต่สองทีแต่สองบาจูจีจูจีจูจีจจสโจบาสโจอี มงเงลับมังเงลับมงเงลับ,ลบตกทีสบายตกดารุประกันตกดารกโรโกมงเงลับลกขออะไรปิลิบารังปพิลิบารังปิลีบาร a งปิสียยเฉดีปิสียุยเฉวาปิลิกายุยเด บารังกาปีซีปีลีบารังสร์รปีซีฮิเชเดลเปียวสซเชมพีบาเดเรโนปิดเดืงนาเดืง,งาเด r งนานาทองบานาทองทีจลันเมซินจัลันเมซิน Chalan Mesin, set mau Ba, set Le Pa Ba, Mơ Nhi Ram Ta Nam Man, Mơ Nhi Ram Ta Man, Mơ Nhi Ram Man, Long Di, Mơ Ram Suraka, y Long Na, Ta Man Suraka, Sách pin Piu pin de Hồ, แต่านามันโลขาวอเรซิมปันซิมปันซิมปันเต็งเซบาเต็งเซดีเบอร์เซ่เบอร์เซ่เบอร์เซ่ตั้งชื่อเราบ้าเมือนเบอร์เซ่ မမ္ဘစေမမ္ဘစေတန်ရှီလောက်ချင်းမညတု့ဟာဘုမညတု့ဟာဘုမညတု့ဟာဘုဖုံဆုပ်သည်မညတု့စရကဆုပ်ယူတယ်ဟာဘုစရကဖုံမုတ်ဖြစ်ပါတယ်မညတု့ဟာဘုဆိုတော့ ผมว่มาสู้ยูจีพี่บ่าได้เอาจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆอยู่บ่ามาบ่าจารีจารีจารีชาพวยบ่าชาพวยดีอีซี eec eec พีดีมอบหลันตายมอบหลันตายมอบหลันตายจานายถี่จานไบวะมอบสุรกาไตแย่หลันตายสุรกาจมงเพียงอุบยาบามอบหลันตายสุโรจานไตเดรุสุโรชิมพิบะเด้ ဒီယမ်ဒီယမ်ဒီယမ်တိတ်တိတ်လေးနေပါဒီယမ်ဒီယမ်လို့လေတို့လို့ရပါတယ်ဒီယမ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 ်တိတ်တိတ်လေးနေပါတဲငေါတဲငေါတဲငေါကြည်တီကြည်ပါ ဒီလ so e, so ာရံဘွ앙စမ်ပါဒီလာရံဘွ앙စမ်ပါအမိုင်မပြေရဒီလာရံဆိုတာကဓားစည်းတယ်ဓားမြစ်တယ်ဘွ앙ဆိုတာကစုံပြစ်တယ်လွင်ပြစ်တယ်စမ်ပါဆိုတာကအမိုင်ဒီလာရံဘွ앙စမ်ပါဆိုတော့အမိုင်ပြစ်ချင်းမှာဓားစည်းတယ်လို့ သောဆုချင်းပြစ်ပါတယ်ဒီလာရံမလုဒါဒီလာရံမလုဒါဒီလာရံမလုဒါတတွေးမတွေးရအားလုံးစင်ပြေကြပါစေခင်ဗျာ